สวัสดีค่ะ เกษตรปันสุข by บ้านสวนพอดีวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับเรื่องพริกนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเทคนิคการ ปลูกพริกนะคะ ว่าปลูกยังไงให้ดก ปลูกยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ เริ่มจากที่เราปลูกได้1อาทิตย์แล้วนะคะ เอาต้นกล้าลงดิน1อาทิตย์เนี่ย อันดับแรกก็คือเราต้องทำวัคซีนให้มันด้วยนะคะ ต้นพืชเนี่ยเราทำวัคซีนของเราเนี่ยด้วยการใช้สารไตรโคเดอร์มานะคะ เป็นสารชีวพันธุ์ชนิดหนึ่งเป็นเชื้อราสีเขียวนะคะ ก็คือปล่อยมากับระบบน้ำนะคะ ด้วยอัตราส่วน 200 ลิตรเนี่ยโดยพื้นกับพื้นที่เนี่ย1ไร่นะคะ ถ้าใครที่ได้เคยดูคลิปเราก่อนๆเนี่ยอันนั้นน่ะคลิปนั้นเราทำวัคซีนสำหรับพวกตระกูลมะกรูดมะนาวนะคะตระกูลส้มนะคะ ในส่วนของพริกเนี่ยเราก็ทำแบบนั้นด้วยเช่นกันนะคะ โดยที่ใช้อัตราส่วนแบบนั้นเท่ากันนะคะ การทำวัคซีนเนี่ยทำเพื่อที่เราจะป้องกันโรคพืชนะคะ ก็คือจำพวกโรครากเน่าโคนเน่านะคะ แล้วก็ยืนตายเหี่ยวเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมทั้งแอนแทรคโนสด้วยนะคะ ป้องกันการเกิดแอนแทรคโนสได้ดีนะคะ หลังจากที่ต้นพริกเราอายุได้ 60 วันนะคะ เราก็จะทำการตัดแต่งทรงพุ่มนะคะ การตัดแต่งทรงพุ่มพริกเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ ก็เพื่อที่จะให้ ทรงพุ่มเนี่ยสวยนะคะ มันก็จะ สูงขึ้นมานะคะ แล้วก็จะแผ่กระจายอยู่ที่ด้านบนนะคะ เพื่อให้ เก็บเกี่ยวง่ายนะคะ ถ้าทรงพุ่มดีเนี่ยการเก็บเกี่ยวก็จะง่ายนะคะ แล้วก็กิ่งแขนงไม่เยอะ ปุ๋ยที่มันได้รับเนี่ยเขาก็จะมาเอามาเลี้ยงเมล็ดนะคะ ไม่ต้องไปเลี้ยงลำต้นมากนะคะ แล้วก็ทำให้เมล็ดของพริกเนี่ย สม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็ ลดการเกิดโรคและแมลง เพราะว่าถ้าเราทำให้ข้างล่างมันโปร่งโล่งเนี่ย มันก็ลด พื้นที่อาศัยของแมลงได้ด้วยนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือการบำรุงต้นในระยะที่ติดเม็ดนะคะ เราจะฉีดพ่นฮอร์โมนไข่หรือ จำพวกฮอร์โมนที่เป็นพวกผลไม้นะคะ ไปพร้อมๆกับการป้องกันโรคและแมลงทุกครั้งนะคะ ฉีดพ่นทุกอาทิตย์เลยนะคะ ส่วนปุ๋ยนะคะที่เราใช้นะคะ เรา ยืนพื้นด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะคะ หรือปุ๋ยคอกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ติดเมล็ดแล้วเนี่ยมีดอกติดเมล็ดเนี่ยเราก็จะใช้ปุ๋ยเคมีช่วยเพิ่มนะคะ โดยใช้ปุ๋ย เรโช 312 นะคะ อันนี้จะช่วยได้ทั้ง การเร่งต้นนะคะ แล้วก็เร่งการออกดอก แล้วก็บำรุงเมล็ด ถ้าสังเกตนะคะ พริกเนี่ย หนึ่งยอดที่มันแตกมาเนี่ย เขาจะมีมาพร้อมดอกนะคะ การแตกยอดใหม่ของพริกเนี่ยหมายถึงการได้อีก1เม็ดของดอกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรา จะไปดูวิธีการตัดแต่งทรงพุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสาธิตการตัดแต่งทรงพุ่มให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นขั้นตอนการตัดแต่งทรงพุ่มของพริกนะคะ หรือการตัดแต่งกิ่งของพริกนะคะ เราตัดแต่งเพื่อที่จะให้ข้างล่างเนี่ยโล่งโปร่งนะคะ เพื่อที่จะลดการเกิดโรคและแมลงนะคะ ถ้ามันโล่งโปร่งเนี่ยโรคและแมลงก็จะ ไม่ค่อยมาอาศัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะทำให้มันดกด้วยนะคะ เก็บเกี่ยวก็ง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บแต่ฉัตรข้างบน ตอนนี้พริกของเราก็อายุประมาณ 65-70 วันนะคะ ก็จะเริ่มเห็น ดอกแรกนะคะ ถ้าสังเกตจะเห็นเริ่มเห็นดอกแรกง่ามแรกนะคะเอาต้นนี้เนาะ ต้นนี้ชัดๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่จะเห็นเม็ดแรกนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะลูดตาข้างล่าง เริ่มจากง่ามแรกเนี่ย ลูดให้หมดเลยนะคะ ลูดให้เกลี้ยงเลยนะคะ ลูดเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เราจะปล่อยให้ มีเม็ดอยู่ข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไปสร้างทรงพุ่มอยู่ด้านบนนะคะ เวลาเก็บเนี่ย ถ้ามันอยู่สูงระดับ1 เมตร ขึ้นไปเนี่ย มันจะเก็บง่าย คนเก็บก็จะได้ไม่ต้องก้มนะคะ แล้วก็ข้างล่างมันก็จะโปร่งโล่งดีนะคะ ก็จะประมาณนี้ หลังจากที่เราลูด เอา แขนงมันออกแล้วนะคะ เราก็จะต้อง ผูกต้นนะคะ เพราะว่าพอมันออก เม็ดแล้วเนี่ยมันจะดกมากนะคะ แล้วมันก็จะโค่นล้มด้วย ก็จะขึงสายเชือกไว้แบบนี้นะคะ ปักหลักแล้วก็ขึงเชือก แล้วก็จะได้เอา มาผูกกับต้นนะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ เราก็จะต้อง เอาขวางไว้กับต้นแบบนี้นะคะ เวลาลมพัดโยกนะคะ ลมพัดโยกเงี้ย มันก็จะ กันไม่ให้มันโค่นล้มนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะขัดกันไว้อย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่โค่นล้มนะคะ แต่ถ้ามันยังต้นเล็กอยู่อย่างนี้ก็ปล่อยมันก่อน ยังไม่ถึงเชือกนะคะ เราก็ปล่อยมันก่อน เดี๋ยวพอมันโตขึ้นเดี๋ยวเราก็มาขัดใหม่นะคะ หรือเอาเชือกมามัดก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ สไตล์บ้านสวนพอดีของเราที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ หากมีประโยชน์กับท่านนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจของทางช่องเราแล้วก็ทางบ้านสวนพอดีเราด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แค่นี้สวัสดีค่ะ